คำเตือน เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ แอดมินได้หายหน้าหายตาไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ไปรวบรวมข้อมูลนะครับ ดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ ได้นำข้อมูลดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ในงวดนี้นะครับ จะพาทุกท่านสอบผ่านให้ได้นะครับ แนวทางแรกนะครับ เป็นแนวทางของแอดสมาร์ทนะครับ ท่านก็ให้รูดลากเลขสองนะครับ แต่ที่ให้เด่นๆก็คือ สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด แล้วก็ สอง เก้า นะครับ ท่านไหนที่ชอบเลขของแอดสมาร์ทนะครับ ก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูได้นะครับ แนวทางต่อมานะครับ เป็นแนวทางของแอดคมนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าไปที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับ สามตัวตรงๆเลยนะครับ งวดนี้นะครับแอดคมก็ให้มาแล้วนะครับ คือฝั่งขวานะครับ ก็ลองแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับ เป็นชุดสรุปของแอดมรกตนะครับ ท่านก็ให้ เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดสี่ห้า นะครับ ท่านดอกจันไปที่ หกศูนย์ แล้วก็ สี่ห้า นะครับ ที่เป็นตัวเน้นของท่านนะครับ ต่อมานะครับ เป็นแนวทางชุดเต็มของแอดมรกตนะครับ ท่านก็ให้เลขติด ห้า ทุกตัวเลยนะครับ ก็จะมี สามห้า สี่ห้า หกห้า เจ็ดห้า และ เก้าห้า นะครับ สังเกตว่าเลขของท่านมี ห้า ทุกตัวนะครับ แต่ก็หลายสำนักก็ให้ดับ ห้า นะครับ แต่ว่าสูตรของท่านก็เดินดีอยู่นะครับ ก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับ ของแอดมรกตนะครับ ขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นแนวทางของแอดประเสริฐนะครับ ท่านก็บอกว่าผมว่าเลขสิมีแบบนี้ครับ ในงวดนี้นะครับ ท่านก็ให้ สี่เก้า สามหนึ่ง เจ็ดหก ห้าสอง แปดห้า และ สามเจ็ด นะครับ ท่านไหนที่ชอบก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับว่าท่านชอบเลขไหนนะครับ เจ็ดหก รู้สึกว่าจะเป็นเลขดังนะครับ ต่อมานะครับ ท่านก็ตัดชุดล่างและชุดบนให้นะครับ ล่างท่านก็ให้ ห้าสอง สามหนึ่ง แล้วก็ แปดห้า นะครับ ส่วนบนท่านก็ให้ เจ็ดหก สามเจ็ด แล้วก็ สี่เก้า นะครับ งวดนี้แอดชอบ สามเจ็ด แปดห้า แล้วก็ สี่เก้า นะครับ เจ็ดหก รู้สึกว่าจะเป็นเลขดังอาจจะซื้อไม่ได้นะครับ ท่านไหนซื้อได้ก็ซื้อติดไว้หน่อยนะครับ ต่อมานะครับเป็นของแอดใบฟ้านะครับผมงวดที่แล้วก็ให้หนึ่งเจ็ดนะครับก็ออกเจ็ดหนึ่งนะครับส่วนงวดนี้นะครับท่านให้ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสอง ห้าหก ห้าแปดรู้สึกว่าห้าสอง ห้าหก ห้าแปดนะครับก็จะไปตรงกับของแอดมรกตแล้วก็แอดปัญญานะครับหรือแอดประเสริฐนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นแนวทางบนของแอดทอนนะครับชุดเน้นของท่านก็จะมีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับ ท่านไหนที่ชอบ ตัวไหนก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็พิจารณาดูนะครับผม ต่อมานะครับเป็นแนวทางหลักสิบล่างนะครับของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับก็จับคู่กับ จอมยุทธเซียนนะครับท่านก็ให้แนวทางมาที่ แต้มสามสูตรนะครับชนไปที่สามนะครับก็คือผลรวมนะครับผลรวมของแต้มนะครับก็จะมีแค่สอง หนึ่งแล้วก็สี่ เก้า แปด ห้านะครับ ที่ผลรวมกันได้สามแต้มนะครับ ต่อมานะครับเป็นของมังกรนำโชคนะครับหรือแอดหนุ่มนะครับอาจารย์หนุ่มนั่นเองนะครับ ท่านก็แนวทางของท่านก็ถือว่าเดินดีมากๆเลยนะครับให้เจ็ดห้าก็ออกเจ็ดห้าให้สามห้าก็ออกสามห้าให้เจ็ดหนึ่งก็ออกเจ็ดหนึ่งนะครับส่วนงวดนี้นะครับท่านให้เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองและเจ็ดหกนะครับ ท่านไหนที่ชอบก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับแอดไม่ทราบว่าท่านไหนเป็นคนให้นะครับแต่ งวดที่แล้วนะครับก็เข้าแปดสามนะครับส่วนงวดนี้นะครับท่านให้มาแล้วนะครับบนโต๊ดนะครับแล้วก็ล่างด้วยนะครับก็ให้มาที่สามเจ็ด เก้าหกแล้วก็หกสี่นะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ท่านไหนที่ชอบเลขตัวไหนก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูได้เลยนะครับ ส่วนตัวแอดมินก็ชอบเลขสามเจ็ดนะครับรู้สึกว่าจะมาบนนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางหลักสิบล่างนะครับของอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับแล้วก็ตามล็อกหน่วยล่างนะครับท่านก็จะให้ตัวเลขมา จับคู่กันนะครับก็จะได้สอง สอง สอง ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง สี่ ศูนย์และสี่ สี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอดเจษฎากรนะครับท่านก็ให้เด่นมา สองงวดติดแล้วนะครับงวดนี้จะมาหรือไม่นะครับ แต่ก็มีเลขที่แอดมินชอบอยู่นะครับงวดล่าสุดนะครับท่านก็ให้ชุดสองตัวบนเงินล้านนะครับเด่นหกกับเจ็ดนะครับก็จะมีชุดหกสาม หกสี่ หกห้าและก็เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับส่วนตัวแอดมินก็ชอบหกสาม หกห้าแล้วก็เจ็ดสามนะครับ ต่อมาเป็นสูตรหลักร้อยนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็ให้หลักร้อยไปที่หนึ่งกับห้านะครับก็เข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับท่านให้ หลักร้อยนะครับมาที่เลขสามและเลขสี่นะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอดซันนี่นะครับท่านก็ให้เด่นมาที่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดนะครับเด่นที่สุดก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับท่านก็จับคู่มาให้ก็คือเจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ สามตัวก็จะมีสาม เจ็ด แปด สี่ เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับก็ระวังเบิ้ลเจ็ด เจ็ดไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับเป็นชุดเต็มของท่านนะครับก็ลองแคปหน้าจอไว้ดูนะครับเพราะว่าตัวเลขเยอะมากๆเลยนะครับ แอดขออนุญาตไม่อ่านนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอดยายผานะครับคู่ท้ายบนล่างนะครับชุดเต็มของท่านนะครับ ที่เด่นๆก็จะมีเก้าสี่นะครับแล้วก็ หกเจ็ดนะครับที่เด่นๆ ตรงกันหลายสำนักนะครับท่านไหนที่ชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทาง ล่างของแอดมุกนะครับท่านก็จับข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยนะครับเป็นเลข สองตัวล่างนะครับก็จะมีสามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดเก้าครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอดเก้นะครับเป็นคู่โต๊ดบนนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปที่เจ็ดหนึ่งเต็มๆนะครับ งวดนี้นะครับก็มีหกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดสามมาตรงกับแอดประเสริฐอีกแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเลขดังพอสมควรนะครับเจ็ดสาม ต่อมานะครับเป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวของแอดนานะครับงวดที่แล้วก็วิ่งเจ็ดบนนะครับก็เข้าไปที่เจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับแนวทางของท่านให้มาที่วิ่งบนนะครับเลขหนึ่งตัวเดียวนะครับแนวทางท่านก็ถือว่าเดินดีมาต่อเนื่องนะครับของแอดนาก็ถือว่าเข้าดีมากๆเลยนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะมีเลขหนึ่ง ขึ้นบนหรือเปล่านะครับในงวดนี้ ต่อมานะครับเป็นของแอดคูเมืองนะครับงวดที่แล้วนะครับก็ให้ไปที่แปดสามนะครับสองตัวล่างก็เข้าไปเต็มๆนะครับท่านบอกว่าไม่สนดับนะครับ ในงวดนี้นะครับท่านให้มาแล้วนะครับก็จะมีสามสี่ ห้าสี่ เก้าสี่ หนึ่งสี่และสองสี่สังเกตว่าเลขท่านนะครับติดเลขสี่ทุกตัวเลยนะครับท่านไหนที่ดับสี่ก็ระวังไว้ด้วยนะครับผม รู้สึกว่าแอดมินจะชอบ เก้าสี่ นะครับ แล้วก็หลายสำนักนะครับ ก็ให้ เก้าสี่ สี่เก้า หลายสำนักเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอดพฤหัสนะครับ ให้จับคู่เด่นบนนะครับ มาที่ หนึ่งเจ็ด นะครับ งวดที่แล้วก็เข้านะครับ เป็น เจ็ดหนึ่ง นะครับ ต่อมางวดนี้นะครับ ท่านก็ให้ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับ แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง และ เจ็ดสาม นะครับ เจ็ดสาม ก็ ตรงหลายสำนักอยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอด เต้งนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ท่านก็ให้ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับ ท่านก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ ก็เข้าไปที่ตัวโต๊ดนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ ท่านให้เลข หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งหกสี่ หกสองสาม นะครับ เลขล่างก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดห้า นะครับ ก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับ ว่ามีตัวเลขที่ท่านชอบหรือไม่นะครับ และต่อมานะครับเป็นคู่โต๊ดนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ เจ็ดหนึ่ง เต็มๆเลยนะครับ งวดนี้นะครับ ท่านก็ให้คู่โต๊ดมาที่ หกสาม หกสี่ เจ็ดสาม และ เจ็ดสี่ นะครับ หกสาม เจ็ดสาม ตรงกันหลายสำนักพอสมควรนะครับ เลขสองตัวนี้นะครับ หกสาม เจ็ดสาม ต่อมานะครับ แอดนิตินะครับ ก็ได้จับข้อมูลไว้นะครับ ในงวดที่แล้วก็เข้าไปที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เต็มๆนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ ท่านให้สามตัวโต๊ดนะครับ ก็จะมีตัวเลขหลายตัวเลยนะครับ ก็ลองแคปหน้าจอแล้วก็ พิจารณาดูนะครับ ว่าท่านชอบตัวไหน แล้วก็ข้อมูลของท่านนะครับ ชอบตัวไหนตรงตัวไหนนะครับ ก็เอาตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็ท่านตัดมาให้แล้วนะครับ ก็จะเหลืออยู่ สี่ ชุดนะครับ ก็จะมี สามเจ็ดสี่ สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดศูนย์ และ ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ลองเก็บไว้พิจารณาดูได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นของนกตาทิพย์นะครับ งวดที่แล้วให้ไปที่ สามแปด นะครับ เลขก็ออก แปดสาม นะครับ ส่วนงวดนี้นะครับ ก็ให้วิ่ง สี่ นะครับ ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ห้า และ สี่เก้า นะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของคิดเองทำเองนะครับงวดที่แล้วก็วิ่งเจ็ดตัวเดียวนะครับก็จะมีชุดโต๊ดที่เข้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ มาดูงวดนี้ ท่านก็ให้มาที่วิ่งเก้านะครับก็จะมีเจ็ดสี่เก้า เจ็ดห้าเก้า เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่งนะครับสองตัวก็จะมีสี่เก้า ห้าเก้าแล้วก็สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ ท่านไหนที่ชอบก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับไม่ปักหลักนะครับก็ แนวทางของท่านเดินดีพอสมควรนะครับงวดนี้นะครับท่านให้เด่นเลขหนึ่งและเลขสองนะครับไม่รู้ว่าจะมาหลักไหนนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางครบสามตัวบนนะครับเพิ่งหลุดไปหนึ่งงวดนะครับงวดนี้นะครับครบสามตัวบนก็จะให้เลขหนึ่ง สาม ห้า หก แปด เก้านะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางที่แอดมินเพิ่งเจอนะครับในงวดที่แล้วนะครับก็ให้ล่างเน้นๆมาที่ สามแปดนะครับเลขก็ออกแปดสามนะครับส่วนงวดนี้ให้เด่นมาที่สี่สาม สี่เก้าและศูนย์หกนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอดเบียร์นะครับท่านก็จับมาให้นะครับในงวดที่แล้วก็มีเลขแปดสามนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับก็มาแล้วนะครับท่านไหนที่ ชอบตัวไหนนะครับก็ลองแคปหน้าจอไว้ดูได้เลยนะครับแอดมินขออนุญาตไม่อ่านนะครับตัวเลขเยอะมากๆเลยนะครับ ก็แคปหน้าจอเก็บไว้เป็นข้อมูลก่อนนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของน้องแป้งนะครับก็ให้เข้ามาติดต่อกันหลายงวดแล้วนะครับที่เด่นๆก็สองงวดติดแล้วนะครับส่วนงวดนี้นะครับท่านให้หกห้า เจ็ดห้าแล้วก็เก้าห้านะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของ อาจารย์เอกสิทธิ์นะครับแล้วก็อาจารย์กุยซ้อกาวนะครับ งวดที่แล้วก็ให้ เด่นมาที่ สามแปด แปดสามนะครับเลขก็ออกแปดสามนะครับส่วนงวดนี้นะครับให้เด่นมาที่สองเก้า สี่เก้าแล้วก็แปดเก้านะครับเลขที่ตรงกันก็คือแปดเก้านะครับที่ หลายสำนักให้มานะครับจะมางวดนี้ไหมนะครับก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นแนวทางของคนคอหวยนะครับงวดที่แล้วท่านก็ให้เด่นแปดสามนะครับเลขก็ออกแปดสามตรงๆเลยนะครับ งวดใหม่นะครับท่านลงเมื่อวันที่สองนะครับ ท่านก็ให้มาที่เด่นๆของท่านก็จะเป็นหกเจ็ด สี่หนึ่ง เก้าสาม เก้าเก้านะครับที่เด่นนะครับแต่ก็มีเลขสี่เก้าอยู่นะครับที่หลายสำนักให้มานะครับจะมาไหมนะครับ ในตัวเลขสี่เก้านี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของน้าอ้วนนะครับงวดที่แล้วก็ให้สามแปดนะครับเลขก็ออกแปดสามนะครับส่วนงวดนี้นะครับที่ให้เด่นมาก็คือเก้าห้า เก้าสี่ แล้วก็ศูนย์ห้า ศูนย์สี่นะครับที่ให้เน้นๆนะครับของน้าอ้วนนะครับเลขที่เด่นที่สุด ที่หลายสำนักให้มานะครับก็จะเป็นเก้าสี่สี่เก้านะครับที่ แอดมินเห็นเยอะมากๆเลยนะครับจะมาไหม นะครับก็ลอง พิจารณาดูนะครับเก็บข้อมูลไปยาวๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางเจาะสามชุดนะครับ ท่านก็ให้เด่นมาที่แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกนะครับในงวดที่แล้วแต่ว่าไปออกตัวแปดสามนะครับ ส่วนงวดนี้นะครับท่านก็ให้มาที่สี่หางนะครับก็จะมีสามเจ็ด สี่เจ็ด สามเก้าและสี่เก้านะครับสังเกตว่าเลขสี่เก้าเก้าสี่นะครับเจอแทบทุกสำนักเลยนะครับ เลขดังขนาดนี้จะมาไหมนะครับก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ ต่อมานะครับเป็นชุดเต็มนะครับสิบหกชุดนะครับของแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะครับงวดที่แล้วก็เข้าไปที่แปดสามเต็มๆเลยนะครับ งวดนี้นะครับแอดลือลั่นนะครับเห็นไหมครับสังเกตว่าเลขเก้าสี่สี่เก้านะครับก็จะเจอแทบทุกสำนักเลยนะครับ ที่แอดมองดูก็จะเป็นเลข สี่เก้าเก้าสี่นะครับที่แอดชอบนะครับ ต่อมานะครับเป็นแนวทางของแอดมินเองนะครับเป็นงวดวันที่สิบหกนะครับ ที่จะถึงนี้นะครับแอดมินลืมลงวันที่นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะมีชุดให้เน้นอยู่สามตัวสามหางนะครับก็จะมีเก้าสี่ สองสี่ และก็แปดเจ็ดนะครับที่ให้เน้นนะครับตัวกันก็จะมีสองเจ็ด สองหนึ่ง ห้าแปดนะครับ ต่อมานะครับเป็นชุดเน้นสามหางสองตัวบนนะครับก็จะมีเจ็ดสามนะครับแล้วก็เจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้านะครับที่ให้เน้นนะครับ ตัวกันก็จะมีเจ็ดหก เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดแปดนะครับที่ให้เน้น เบาๆนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นชุดเน้นสามหางนะครับสามตัวบนของแอดมินเองนะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาที่จะถึงนี้นะครับ ก็จะมีสามหางที่ให้เน้นๆนะครับก็จะมี สี่สามเจ็ด สามเจ็ดเก้า สามห้าเก้า นะครับที่ให้เน้นนะครับส่วนชุดกันนะครับก็จะเป็น เก้าสามเจ็ด สี่สามเจ็ด สี่ห้าเก้า สามห้าหก เก้าห้าหก นะครับ ท่านไหนที่ชอบก็ลองเก็บไว้พิจารณาดูนะครับว่าตรงกับข้อมูลของท่านไหมนะครับแล้วก็ตรงใจตัวที่ชอบหรือเปล่านะครับ ก็เก็บเป็นข้อมูลไว้ก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่รับชมจนจบนะครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินนะครับและเป็นกำลังใจให้ทุกคลิปนะครับแล้วก็ที่คอมเมนต์มานะครับแอดมินก็ได้อ่านและตอบทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ยังติดตามชมกันอยู่นะครับ งวดนี้นะครับก็ให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับ แล้วก็ถูกหวยกันทุกท่านเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ